นะฮะ
นะครับโอเคจ้ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเดินผ่านมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีเป็นต้นไม้ดอกไม้ด้วย
ครับผม มีต้นไม้ต้นไม้ อ่าเดี๋ยวเราแวะแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหดอกไม้ต้นไม้นะฮะซื้อไปปลูกไปตกแต่งนะครับเพิ่มบรรยากาศภายในบ้านของเราเนาะ
ได้ ใช่ หลายคนบอกว่าซื้อต้นไม้ไปปรับอากาศปรับฟอกอากาศได้
ครับ ฟอกอากาศได้ฟอกอากาศได้
แบบนี้ก็สามารถมาเดินเลือกซื้อได้เช่นกันนะครับใน
จริง สวยมากเลย
ร้านของเราพี่อาร์ตอยากซื้อดอกไม้มอบให้ออกไหม
จ๋า อุ้ยเดือนหน้าก็วาเลนไทน์แล้วนะ
เนี่ย
เดือนหน้าก็วาเลนไทน์แล้วนะน้องอ๋องเออ
เห็นไหมล่ะ เปิดตัวไหมล่ะว่าเราคบกันอยู่
<laughs> ดีเหรอ
ดี
เออนะครับนี่ดอกกุหลาบสวยมากครับทุกท่าน
ใช่แล้วนะครับแล้วราคาก็คือแสนเก๋น่ารักนะจ๊ะ
นี่มาช็อปมาเลือกกันได้เลย
เอาล่ะอุ้ยมีปุ๋ยด้วยนะปุ๋ยนะ
มีปุ๋ยมีปุ๋ยด้วย
มีปุ๋ยมีดินมีอะไรเยอะแยะเลยนะคุณพี่
อ่าเนาะแบบ
เออ
สร้างให้แบบว่าออกดอกออกผลกันไป
ใช่
ตรงนี้นะครับ
นะครับเอาล่ะมากันที่บูธต่อไปบ้างดีกว่านะครับบูธนี้นะครับเป็นบูธจาก
ดอยตุงไหมดอยตุง
ดอยตุงด้านนี้ครับพี่อาร์ตครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อดอยตุงด้านนี้อ่า นี่โอ้สวัสดีนะครับนี่
สวัสดีครั
มาช็อปทุกปี
บ นี่คุณพี่มาช็อปทุกปีเลย
จริงๆน่ารักมากน่ารักมากขอบคุณมาก
ปีนี้ซื้ออะไรไปบ้างแล้วจ๊ะ
ซื้อไปบ้างฮะ อ่ะคือซื้ออะไรไปบ้างฮะเทปบลูเบอร์รี่ใช่ไหมฮะโอ้ยมีมีฟักทองด้วย โอ
ฟัก้ทองญี่ปุ่นอร่อยมากเลยนะคุณแม่
โอ้มาเลือกช็อปวัตถุดิบโครงการหลวง
สาคูไส้สมอง
สาคูด้วย
นะครับโอเค
โอ้ขอบคุณมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
พี่จอนพี่จอนถือไลท์หน่อย
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ร่างกายแข็งแรงนะฮะ
นี่ครับดอยตุงของเราพี่อาร์ตจ้ะ
อ่ะ ครับผมนี่แน่นอนต้องพูดถึงดอยตุงคุกกี้แมคคาเดเมีย
ใช่แล้วจ้า
หรือจะเป็นตัวแมคคาเดเมียแบบสดๆของเขา
ถูกต้อง
ดีมากอร่อยมากเลยเนี่ยเนี่ยทานแบบเป็นถุงแบบเนี้ย
หรือจะเป็นเซตคุกกี้
โอ้ คุกกี้ก็ดี
เซตคุกกี้ก็ดีนะจ๊ะ
นี่เก้าสิบห้าบาททุกคน
ถูกต้อง
เก้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะเมล็ดกาแฟคั่วเคลือบช็อกโกแลตนะครับคือมันสามารถทานได้เลยนะ
ใช่จ้ะ
ตัวเมล็ดกาแฟแล้วก็เคลือบช็อกโกแลต
ถูกต้อง
นะครับคุณจะได้แบบ texture ของแบบช็อกโกแลตด้วยแล้วก็ทานโดนตัวเมล็ดกาแฟด้วย
ใช่แล้วนะจ๊ะแล้วก็มีเป็นเซต
อ่ะ
เป็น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 กระเช้าก็มีนะครับ
gift set gift set เป็นกระเช้าเป็นกระเช้ากระเป๋า
นี่นะจ๊ะหรือว่าจะเป็นนี้ในตู้ของเรามีเครื่องดื่มด้วยนะพี่
น่ารักน่ารักมาก นี่อะไรนี่อะไรอ่ะ เอาอันนี้มีอุ้ยนมควายนมควายจริงๆนี่ นมควายคือมันเป็นนมทางเลือกนะหมอเผื่อบางคนคือแพ้นมวัว
ใช่ครับ จ้ะ
สามารถทานเป็นนมควายได้
หรือว่าจะเป็นเมื่อกี้นี้ก็คือชีสเฟต้า
ครับ อ่า
ชีสเฟต้าก็คือเหมือนที่เชฟแก้วเนี่ยเลือกใช้
ไหนฮะไหนฮะ ครับ เอาตัวชีสใช่ไหมนี่ไงใช่ไหมที่ทำเมนูเมื่อสักครู่นี้
ใช่แล้วครับ
ตัว passion fruit มาการอง
ถูกต้องเนยแข็งชนิด
อ๋อ
whole milk นมควายผสมนมแพะจ้า
ครับนี่นะครับมาเลือกได้เลยทุกคน
ใช่ครับ
เครื่องดื่มชาต่างๆ red tea white tea มีหมดนะครับ เยลลี่นะครับนี่เยลลี่พีชเยลลี่โครงการหลวง
ถูก
อร่อยสดชื่นมีประโยชน์นะครับยี่สิบห้าบาท
เท่านั้น
เท่านั้นราคาดีมากทุกคน่
ใช
มาได้เลยลูกชิ้นปลานะฮะเต้าหู้ปลามีหมดเลยนะฮะ
ใช่แล้วนะครับนี่คือดอยตุง
ครับผม
จากดอยตุงก็ต้องมีดอยคำ
อ๋อ น้องแจมนะ
น้องแจมเนี่ย
น้องแจมเคยไปมาแล้วดอยคำบอกชอบอบมากนี่
ถูกต้อง ดอยคำนะครับมีน้ำต่างๆที่ผมชอบมากคือ
ครับ
น้ำเก๊กฮวยและโดคาโมไมล์
ยาโอ้นี่
นี่ เก๊กฮวยและคาโมไมล์
ครับผม
no sugar added
อ่าฮะ
ไม่มีน้ำตาลและที่สำคัญศูนย์แคลอรี่
อืม
สามารถกินได้เลยสูตรไม่เติมน้ำตาลด้วยนะครับเนี่ย
ครับ ของน้องอ๋องชอบแก๊กฮวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ของพี่แอลนี่เลย
มะเขือเทศเหรอ
น้ำมะเขือเทศต้องดอยคำเท่านั้น
ไม่น่าแก้มชมพูเชียว
ต้องเท่านั้น ต้องเท่านั้นนะอันนี้ปัดแก้มฮะ
อ๋อโทษค่ะ
ไม่แต่จริงๆนี่คือน้ำมะเขือเทศ
จ้ะ
แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่แบบชอบมากและทานได้
เท่านั้น ที่มันถูกปากเรา
แล้วมันทานได้จริงๆรสชาติดีจริงๆรสชาติดีมาก
ถูกไหมล่ะเออ หรือจะน้ำมะม่วง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ได้น้ำลิ้นจี่น้ำสตรอเบอรี่น้ำเสาวรสน้ำมะเขือเทศเป็นกล่องก็ได้หรือจะเป็นมะเขือเทศใครไม่ชอบมะเขือเทศเพียวมะเขือเทศผสมผลไม้รวมจึง
ครับ อืม ครับผม ฮะ เออ อันนี้ทานง่ายขึ้นอันนี้ก็ทานง่ายขึ้นนี่ก็มีโปรโมชั่นนะซื้อสองแถมหนึ่งด้วยนะอ่า
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว รับรสชาติได้นะคุณดี
ใช่ราคาดีแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษด้วย
โอเค นะครับพี่อาร์ตครับบอกเลยว่าแต่ละอันก็คือดีงามเหลือเกิน
นะครับ จ๋า ครับผม
นะครับอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไหนฮะ
นี่อะไรอ่ะ
ไหนฮะไหนฮะ ice pop เป็นเป็นเป็นไอศครีมป่ะฮะเป็นไอศครีมแต่ว่ารสผลไม้เหมือนแบบเราทานผลไม้สดๆเลยแต่เหมือนแบบเป็น texture แบบไอศครีมอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาไปแช่ในตู้ freeze ถูกไหมแล้วก็เปิดปุ๊บทานได้เลย
เนี่ย ถูกต้อง
อร่อยเออ
ฟรุตแอปพันนะอันนี้รสชาติเขานะ
ไม่แล้วนี่เขาทำมาแบบเหมาะพวกเรามา Gen Z อ่ะ
ใช่ไหม
แน่ตอบโจทย์เราสองคนเนี่ย Gen Z อ่ะ
พอเธอพูด Gen Z ฉันสะดุดเลยอ่ะ
Z อ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
นะครับครับโอเค
นะครับอ่ะไปต่อกันครับ
ครับ
อะไรอ่ะมีใครมาส่งอะไรให้คุณดู
จ๋า ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
โอเค
โอเคต่อกันต่อกันด้านนี้พอวิสนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก
จ้ะ
diffuser
ใช่ค่ะ
อ่าให้แบบก้านไม้หอมบรรยากาศสดชื่นกลิ่นหอมแบบธรรมชาติอะไรแบบนี้
ถูก ใช่แล้วนะครับก็สามารถมาซื้อกันได้เพราะอย่างเป็นแท่งหอมอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
นะครับ ถูกต้อง อืม อ่าเป็น reed diffuser
เออถูก
ใช่ก้านไม้หอม
ใช่
นะฮะก็มันง่ายมากนะแล้วมัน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 ส่งกลิ่นได้แบบยาวนานนะครับดีจริงดีจริง
ใช่ค่ะ ก็สามารถซื้อไปใส่ในห้องรับส่งรับแขกอะไรได้หมดเลย
อ๋อ ได้หมดเลยห้องนอนห้องนอน
ครับ
อะไรแบบนี้หรือจะเป็นแบบสเปรย์ก็มีเทียนหอมก็มีนะครับอาถัดมาด้านนี้ครับผมสวัสดีนะครับบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัดครับ
นะครับ ใช่จ้ะ ใช่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยเอาอะไรมาฝากกันบ้างเดี๋ยวเราสัมภาษณ์คุณหน่อยดีกว่าพี่อาร์ตจ๋า
นี่ โอ้นี่ตั้งนานเลยนะ since หนึ่งเก้าห้าเก้านะครับขออนุญาตพูดคุยเล็กน้อยได้ไหมฮะแนะนำได้เลยสำหรับการนี้แม่ประนอมเราเตรียมอะไรมาบ้างครับ
จริงๆวันนี้ที่บูธนะครับก็จะมีเมนูน้ำบ๊วยโซดานะครับที่ปกติยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับวันนี้เราก็มาทำให้ ให้กินกันเลยนะครับ
ครับ
ผสมกับโซดาแล้วก็ทำง่ายๆจริงๆไม่ได้ไว้แค่จิ้มอาหารอย่างเดียวก็สามารถทำเครื่องดื่มได้นะครับ
อ๋อปกติเนี่ยเขาขายเนี่ยคือน้ำจิ้มบ๊วยเอาไว้จิ้มกับพวกของทอดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่หอยจ้อทอดมันกุ้งใช่ครับ
นะคะ หอยจอทอดมันกุ้ง
กุ้งอะไรพวกนั้น
เนี่ย
แต่วันนี้จริงๆเครื่องดื่มใช่ครับเพราะว่าจริงๆส่วนผสมมีแค่บ๊วยเข้มข้นกับน้ำตาลมันสามารถผสมเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นโซดาน้ำเปล่าหรือว่าน้ำที่เราชื่นชอบก็ได้
แต่วันนี้เนี่ยเราเอามาทำเป็น ครับ
อืม
แบบนี้
นะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีเมนูอาหารพิเศษนะครับที่
ครับ
เราทำสดนะครับในช่วงเช้านะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแม่ประนอมมา develop จะเป็นเมนูพิเศษที่ไม่มีวางจำหน่ายทั่วไป
จ้ะ ค่ะ
อย่างวันนี้ก็จะมีโรลที่ใช้สเต็กกุ้งสเต็กไก่นะครับ
จ้ะ
ที่ใช้น้ำจิ้มสเต็กของแม่ประนอมนะครับมาเป็นส่วนผสมแล้วก็มาวางจำหน่ายในราคาเพียงสองร้อยบาทนะครับจำกัดแค่สิบชุดต่อวันเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ อ่า
ได้ครับแล้วก็มีสินค้าอื่นๆที่ ลูกค้าอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ
จ้ะ
มาวางจำหน่ายที่บูธด้วย
นี่ครับของแม่ประนอมจริงๆแล้วมีหลายอย่างนะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็เป็นน้ำพริกคั่วอบกรอบรสลาบเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วก็เอาไปโรยข้าวได้เลย
ใช่ ใช่ครับมีหลากหลายรสเลย plant-based ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็มีให้ทานด้วยนะครับเป็น
ใช่แล้วนะครับ
ทางเลือกของลูกค้า นะครับ
น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอมคือที่สุดและที่ปลื้มมากคือแพ็กเกจจิ้งนี้จ้ะ
ยังไงฮะ อุ้ยอันนี้คือแบบบีบนะครับ
เป็นแพ็กเกจจิ้งพกพาแบบด
อ๋อีอุ้ยง่ายเลยใช้ง่ายสะดวกมาก
ใช่
เปิดฝาปุ๊บบีบปุ๊บทานได้เลยจิ้มได้เลยโอ้
ถูกต้อง น้ำพริกเผาไทยรสชาติต้นตำรับก็ต้องแม่ประนอม
แม่ประนอมต้องอันนี้จริงๆ
ใช่
นะฮะ
นะครับก็สามารถมาแวะกันได้นะครับที่บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัดนั่นเองก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีทั้งน้ำบวย
น้ำ ต้องอร่อยต้องอร่อยต้องอร่อย
ไฮไลท์ของเราแม่ประนอมค่ะ
เออนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมไปกันต่อเลยครับด้านนี้กับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มาเราเจอกันทุกปีนะฮะ
เอามาพูดคุยกันหน่อยค่ะพี่ขาวันนี้
บอกเลยเรียนเชิญเลยครับ
เอาอะไรมาฝากกันบ้างกับไทยเบฟค่ะมีอะไรมาขายบ้างจ๊ะ ทุกอย่างที่มาจากชุมชน
ขอแบบที่เป็นไฮไลท์เลยฮะแนวอะไรที่แบบไม่คนพลาดบ้างเอออุ้ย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 
พระเบญจภาคีพุทธคุณคืออะไรครับพี่พี่
โอ้ยพูดแล้วถ้าเกิดเป็นของจริงรวมกันร้อยล้านบาทก็เอาไม่อยู่
โอ
นี่เห็นไหมล่ะ
้
แต่อันนี้เนี่ยเอามาปักเป็นหมอนน่ารักเลยเป็นจี้
ร้อยล้าน
จ้า
ดีไซเนอร์โลโก้
ครับ
เงินจะเป็นเกลียว คนทำเป็นดีไซเนอร์คนที่ปักเป็นคนที่
ครับ
โอ้โห
นี่เห็นไหมล่ะ
ทีเด็ดคือห้าองค์นี้
อ๋อผ่านพิธีพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วด้วย
นะคะ
โอ้
นอกจากสร้อยแล้วก็จะมีนี่ด้วยจ้ะ
เอา นี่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 
ถุงนางกวักเมตตามหานิยมเหมือนกัน
เป็นกระเป๋าเป็นย่ามน้องกวักทรัพย์นะฮะแล้วก็ปลุกเสกเมตตามหานิยมเรียบร้อยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ก็เก๋นะโอ้ อ๋อ
ห้ามวางพื้นวางโต๊ะเท่านั้น
ครับผมเนาะ
นะครับซึ่ง
แล้วก็ที่สำคัญคือ
ย่ามน้องกวักทรัพย์เนี่ยกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมทบทุนสร้างศูนย์มะเร็งรังสีโรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ตด้วย
ครับผม โอ้ยอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสนับสนุนกันด้วย <laughs> นี่ชาวเวนเจอร์มาร่วมอุดหนุนกันได้นะ
ใช่แล้วนะครับเพราะว่า
ร่วมทำบุญกันด้วยเนาะ
เป็นถุงที่น่ารักมากๆเลย
ใช่สวยงามสวยงามนะครับแล้วยังได้ร่วมกันทำสิ่งดีๆด้วย
นะครับแล้วก็ซื้อไปแล้วก็ได้บุญกันด้วย
ใช่แล้วนะครับ
นะครับโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะฮะ
ไทยเบฟก็สนับสนุนเรื่องของการพัฒนาชุมชน
ครับ
แล้วก็สังคมด้วยนะพี่อาร์ตนะ
ใช่แล้วครับถูกต้องเลยนะครับอามาต่อกันครับอีกหนึ่งร้านกับพัดพัดนะครับมูลนิธิชัยพัฒนานะครับสวัสดีนะครับ
นะครับ สวัสดีค่ะพัดพัดค่ะ
อ่าเราก็เจอกันทุกปีเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วพัดพัดจ๋าวันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้างจ๊ะ
ดีมากดีมาก
โครงการมูลนิธิชัยพัฒนาทั่วประเทศเลยจริงๆนะคะ
อืม ครับผมนะฮะนี่คือครีมบำรุงที่เขากลิ่นดอกหอมหมื่นลี้นะ
ใช่จ้ะ หอมไปหมื่นลี้เลย
หอมไม่หมื่นลี้เลยคือทานที่ Siam Paragon เนี่ยที่ได้กลิ่นถึง บี ที เอส เลยนะ
เกินจ้ะ
เกินไปไหม
ประตูท่าแพเชียงใหม่ก็ได้กลิ่นจ้ะถ้าหอมหมื่นลี้ขนาดนี้จ้ะ
โอเค
เออ
ครับผม
นะครับแล้วก็มีกล้วยตากด้วยนะครับมีข้าวข้าวข้าวเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ ครับ อ่า
ข้าวสารเนาะ
ข้าวสารข้าวสาร
ข้าวสารพัดพัก
พัดพัด
นะครับมีกะปิด้วยมี
นะฮะ พริกไทยดำพริกไทยขาวนะฮะอันนี้เป็นน้ำหวานดอกมะพร้าว
ดอกเกลือ ใช่แล้ว
เนาะอันนี้เอาไปผสมกับเครื่องดื่มได้
ถูกต้อง
ใช่ไหมชงกาแฟ
ใช่
อะไรอย่างนี้ได้เลย
นะครับแล้วก็มีสบู่ด้วยพี่อาจ๋า
นะครับ ครับผมมาช็อปกันได้เลยนะสำหรับร้านพัดพัดนะครับ
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่ากระเป๋าที่เราพูดกันไปพี่อาจ๋า
นี่ ถูกต้องนะฮะสำหรับท่านใดที่มีการช็อปนะฮะครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
ใช่แล้วนะครับ
ที่งานของเรามีนี่เราขออนุญาตโชว์นิดนึง
ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งใบเสร็จนะครับรับฟรีเลยถุงผ้าอันนี้ที่ออกแบบโดยศิลปินไทยแล้วสวยมากๆคุณปิ๊งหัตถะนั่นเองคุณดูด้านหน้าก็สวยแล้วนะ
อ่า ใช่